ที่ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังตักจิ๊กซอว์อยู่
จิ๊กซอว์ไหนต่อให้ดูหน่อย
ตาเสร็จแล้วว่า
โอเค เดี๋ยวเริ่มอันใหม่ด้วย ไหนอันใหม่ต่อยังไง อีกอันนึงอ่ะ อีกอันนึงของน้อง
อีกอันนึงแต่นี่
อ่ะ one two three start
ไม่เอาที่กำลังต่อส่วนประกอบอันนึงเนี่ยนะเธอ
โอเค
ไม่ได้รู้เลยรู้เรื่องกิ่งเนี่ยเรารู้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 
<laughs> ไม่เป็นคำพูดเลยหนู
ไม่บอกไม่ได้พูดอะไร เสร็จแล้ว
แพทริกทำดีๆสิลูกต่อดีๆ
ไม่เสร็จหรอก วันนี้จะนอนในพื้น
อืม
มันร้อนอ่ะเปิดแอร์ให้หน่อย
หืม
อาทิตย์ร้อน
แพทริกร้อนเหรอ
เปิดแอร์ อาทิตย์ร้อน ไม่รักแม่อ่อน
ทำไมไม่รักแม่อ่ะ
แม่อ่อนดื้อ
ดื้อยังไง
แม่อ่อนไม่รักพทิกด้วย
อืม แม่ไม่รักแพทริกยังไง
ไม่รักแบบ แม่อ่อนพูดไม่รักพทิกทุกวัน
ใช่หรือเปล่า
พทิกไม่รักไปอ่านพทิกไม่รักไปอ่อน ถูกข้าง เออ พทิกไม่พูดเลยหรอก ตาเสร็จแล้ว
อืม ยังไม่เสร็จเลยลูก ยังไม่ถึงครึ่งเลย
รถขับได้แล้วรถขับได้แล้ว รถไม่มีล้อขับได้ เชีย ไม่อยากแม่อ่อน ต่อเสร็จแล้ว ต่อถึงครึ่งแล้ว
อืม
อาร์ตี้ต่อถึงครึ่งแล้ว
ครับ แพทริกเก่งครับ
เย้ต่อถึงครึ่งแล้ว พลาสติกก็ต่อเสร็จแล้ว
อืม อีกนิดเดียวเอง ตั้งใจเลยครับลูกคนเก่ง
ไม่ต้องตั้งใจไม่ต้องตั้งใจ ไม่ต้องตั้งใจต้องเล่น
ทำไมต้องเล่นนะครับ
มันไม่ต้องตั้งใจมันต้องเล่น แล้วติ๊กตาเสร็จแล้วนะ ติ๊กตา ติ๊ก ที่ตัดเสร็จแล้ว พลาสติกตัดเสร็จแล้ว อีกนิดเดียวเอง
อืมแพทริกเก่งจังเลยแพทริกรู้ได้ยังไงว่าอันไหนมันต้องต่อกับอันไหนอ่ะแพทริกดูจากอะไรอะครับลูก
แพทริกไม่บอกดูจากอะไร ตรงแบบนี้มันมีรูอยู่ที่ก็ต้องส่วนประกอบมันก็ต้องมีดิ
อืมต้องสังเกตยังไงเราถึงจะรู้ว่ามันถูกแล้วอะครับลูก
ไม่บอกสังเกตยังไงไม่บอกสังเกตยังไง
อ่าแล้วอย่างนี้คุณแม่จะตอบเป็นเหรอครับ
ไม่ใช่รู้
แพทริกรู้จากอะไรอะครับลูก
รู้จักชิงอันนี้ก็เสร็จแล้ว
โห โอ้โหทำยังไงถึงต่อได้เร็วขนาดนี้
แค่นี้
เหลืออีกหนึ่งอันไงครับเหลืออีกหนึ่งช่องใช่ไหม
เก็บกลับ
ไหนดูสิโอ้โหสวยจังเลยเก่งจังเลย
บ๊ายบายเก็บเองนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้คุณแม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย